やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ、やぶからばにすったこらさ。
คือผมก็เพิ่งมาสังเกตนะครับว่าตู้ที่บ้านเนี่ยมันเริ่มไม่มีเนื้อที่ในการวางฟิกเกอร์โมเดลแล้วนะฮะอันนี้เป็นปัญหาค่อนข้างที่จะใหญ่หลวงเลย สังเกตดีๆเนี่ยไหมทาชิงิยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย นี่เป็นตู้หนังสือนะฮะผมไม่มีตู้วางโชว์ฟิกเกอร์เลยนะเพราะยังไม่ได้ซื้อมา เพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาเรื่องนี้แบบง่ายๆให้ตรงจุดเลยนะฮะนั่นก็คือสั่งมาเพิ่มแม่งเลยนี่นะจัดไปตัวนี่เพราะนั้นยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงปั้นเปิดกล่องนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราได้ตัวอะไรมาเดี๋ยวไปเปิดกันเลยมาฮะเราก็เริ่มจากการแกะกล่องกันก่อนเลยใช้ของมีคมเนี่ยไล่เลาะกล่องไปก่อนเลยแกะออกมาด้านในก็ห่อมาค่อนข้างจะเรียบร้อยนะแน่นหนาเลยทีเดียวถือว่าดีเห็นขาแล้วพอรู้ใช่ไหมว่าเป็นใครนี่ เนี่ยตัวใหญ่มากกรรมของเวรฮะโอ้โหดูฮะหักในถุงเลยฮะเนี่ย ตะขอปลาเข้หักขาถุงเลยแล้วก็คอด้วยฮะส่วนหัวก็หักนะฮะ
ตักทอง
เอาละหลังจากที่ผมไปซ่อมไปกาวมันมาเรียบร้อยฮะแล้วก็ทำความสะอาดอย่างดีแล้วสภาพที่เห็นก็นี่ฮะดีเหมือนใหม่เลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่านี่ฮะเริ่มจากรองเท้าก่อนแล้วโอ้โหอย่างกับรองเท้าจริงสวยมากฮะชอบมากนะรองเท้าเนี่ยสวยจริงๆฮะแล้วก็นี่ฮะ ตะขอ ออกมาทำออกมาดีมากแล้วก็ดูที่หน้าปลาเข้ฮะรายละเอียดค่อนข้างต้องเรียกว่าละเอียดมากเลยฮะ
すごい。
สวยมากฮะตัวนี้ นี่ฮะแล้วก็ผ้าคลุมด้านหลังโอ้โหเท่ามาดีฮะตัวนี้นี่จะขาดแค่ซิก้าที่ปากฮะ เพราะว่ามีตำหนิตรงที่ไม่มีซิก้านะแล้วก็ อย่างอื่นโอเคหมดนะแหวนเหวินไม่มีขาดไม่มีหลุดนะ มีแค่ตอนขนส่งมันส่งมาขาดแค่ตะขอ แล้วก็มันจะมี ด้านหลังเป็นผ้าคลุมฮะก็จะมีตำหนินิดหน่อยตรงผ้าคลุมเดี๋ยวผมให้ดูนี่ฮะมีรอยตรงนี้นิดนึงฮะที่ผ้าคลุมแต่ก็โอเคไม่เป็นไรสำหรับผมโอเคนิดเดียวฮะมันนิดเดียวจริงๆส่วนผ้าคลุมเนี่ยสามารถถอดใส่ได้ฮะแต่ผมแนะนำให้เป็นใส่ดีกว่าเพราะตัวนี้มันไม่มีฐานมาเนื่องจากเป็นมือสองนะฮะมือสองสภาพดีพอใส่ผ้าคลุมเนี่ยคือมันจะยืนได้แล้วแต่ถ้าไม่ใส่เนี่ยจะกลายเป็นไมเคิลแจ็คสันทันทีนะมันจะเอนตัวทันทีแล้วเพราะนั้นใส่ไว้ดีกว่าแล้วอีกอย่างมันเท่ด้วยฮะเวลาใส่ของครบๆเอาละพอมาถึงตรงนี้เนี่ยผมขอบอกชิ้นงานป่าเข้ตัวนี้ก่อนนะว่ามันเป็นงานอะไรนะซึ่งงานป่าเข้ที่ผมได้มาตัวนี้เป็นงานป๊อปนั่นเองนะฮะงานป๊อปคืออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะซึ่งงานป๊อปนะฮะหรืองาน P.O.P นะฮะที่เราจะเห็นบ่อยนะฮะในการซื้อฟิกเกอร์หรือโมเดลทั้งหลายแหล่นะที่มีนามสกุลนี้ต่อท้ายนะหรืออยู่ในกล่องนะมันคืองานที่ค่อนข้างละเอียดนะฮะเรียกว่าทำออกมาละเอียดแล้วก็ตัวค่อนข้างใหญ่แล้วก็ราคาแพงฮะพวกงานป๊อปพวกนี้นะส่วนมากเขาสตาร์ทกันอยู่ที่เห็นถูกๆนะก็อยู่ที่ 3,000 3,500 เอาว่าตีไว้ว่า 3,000 บวกขึ้นไปแล้วกันฮะ และไองาน 3,000 ที่ว่านี้มันค่อนข้างเป็นงานเก่านะส่วนมาก งานใหม่ๆนี่ก็จะสตาร์ทกันอยู่ 4,000 5,000 ส่วนมากก็จะ 5,000 up ขึ้นไปอะงานใหม่ๆ แต่จริงมือหนึ่งที่ผมดูในเว็บหรืออะไรเนี่ย มันก็ยังอยู่ราวๆ5,000 5,000 บวก แต่บางทีมันหายากฮะบางทีงานเก่าๆหลุดมาเนี่ยก็ 4,000 ก็มี แต่ให้ตีว่า 3,000 บวก และคำว่าป๊อปนี่ก็จะมีหลายป๊อปนะฮะไม่ใช่ว่ามีแค่ POP ธรรมดา มันจะมีสกุลต่อนะ เป็น POP Pop DX Pop EX Pop XL มันจะมีหลายป๊อปนะซึ่งงานก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็ราคาก็จะต่างกันด้วยฮะ ซึ่งตัวของผมเนี่ยเป็นงาน Pop DX นะฮะ เป็นมือ 2 กล่องไม่มีฮะสภาพดีแล้วก็ฐานก็ไม่มีเหมือนกันฮะ ซึ่งตัวนี้นะฮะ มือหนึ่งนะฮะ อยู่ในเว็บก็อยู่ที่ราคาตามนี้นะ 3,290 แต่ถึงจะไม่มีกล่องแต่ผมมีวิธีแก้ฮะ นั่นก็คือนี่ครับผม คือทำการปริ้นฮะปริ้นภาพกล่องหรือภาพเขาเรียกอะไรงานรุ่นนี้มาเลยฮะ ใส่เขาเรียกว่าเคลือบมาอย่างดีฮะ เพื่อให้เป็น background เวลาเราไปตั้งตู้โชว์นะ ก็จะสวยหน่อยแล้วก็จะได้รู้ที่มา ซึ่งที่มาของตัวนี้ก็คืองาน 2010 นะ เป็นงาน ปาเข้มิสเตอร์ซีโร่นะคอคไดงาน Pop DX นั่นเองนะครับผม ก็ตามกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยฮะ POP DX ฮะ นี่สวยงามฮะ ก็จะไปตั้งเป็น background ข้างหลังแบบนี้เนี่ย เราก็จะได้รู้ที่มาของตัวละครนี้ว่าเป็นงานอะไร ถ้าไปวางคู่กันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นี่แล้วก็จัดไฟนิดหน่อยฮะ
あらあらまあまあ。
วางในตู้ก็สวยกันเลยทีเดียว แต่ตอนนี้คือผมยังไม่มีตู้นะฮะ ซึ่งสภาพล่าสุดก็จะประมาณนี้เลยฮะเนี่ยเป็นตู้หนังสือดูฮะขนาดทาชิงิฮะยังไม่มีตู้เลยฮะอยู่ข้างล่างเลยฮะเนี่ยแล้วก็ไอ้2ตัวนะผมเนรเทศไปอยู่ตรงลิ้นชักข้างๆก่อนนะ ตู้ไม่มีเลยฮะ แล้วพอพูดถึง2ตัวนั้นนะ ผมก็เลยเอาไอ้ตัวมิฮอกมาเทียบให้ดูกับปาเข้นะ ให้ดูขนาดเนี้ยมันต่างกันเลยฮะเห็นไหมปาเข้นี่สูงใหญ่มากฮะคือมิฮอกนี่หัวเท่าข้อศอก อยู่ที่ระหว่างข้อศอกปาเข้เลยไหมซึ่งอย่างที่ผมบอกว่างานป๊อปมันงานประมาณ 22 เซนขึ้นไปนะก็แล้วแต่งานว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน แต่ส่วนมากมัน 20 บวกอะ22 เซนขึ้นไปอะถ้าเทียบกับงาน BWFC เนี่ยก็ยังเป็นขนาดอยู่ประมาณ 17-18 เซน และรายละเอียดก็ต่างกันนะฮะ อย่างคอโคไดนี่ก็คือภาพหน้าหรือจะเป็นส่วนผ้าคลุมหรืออะไรมันละเอียดสูงมาก แต่มีฮอกเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แค่รายละเอียดมันสู้งานป๊อปไม่ได้เท่านั้นเองฮะเอาละก่อนจากกันไปฮะฝากกด like กด share เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับท่านใดที่ผ่านทางมาได้เห็นคลิปวิดีโอของผมนะฝากกด Subscribe กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องและท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องผมด้วยนะเอาละไว้วิดีโอหน้าจะมาแกะกล่องหรือรีวิวตัวอะไรอีกก็รอติดตามชมได้เลยแต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมแม่มันเท่จริงๆเลยปะเข้นี่